สิบสอง ชินบัญชร ชยาสกากตาพุทธาเตตวามะลังสวาทนังจตุตกาสพังละลัง เอปิยสุ นราสภากัน หันกราทโยพุทธาอนุ วิสติทยากาสเปปฏิติตาไมหัง ไมทะเกเตมุนิสลา สิเสปฏิทิตา ไมหังพุทโธธัมโมทวิโรกจเน สักโขปฏิทิโตไมหังอุเล สัพพคุณากโล อหะเยเมอรุรุทโธสาริปุตโต จะทักขิเนกันทะโนปฏิคันภาคัสมิง ปาโมคคลาโนจะวา มะเก ทักขิเน สวาเนไมหังอาสุ นันทะ หะ ราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อะ ภาสุงวะมะ โท โสตะเก กาสโตปฏิภาคัมสมิงสุริโย วะปะคังกะโล นิสินโน สิริคัมปันโน โสภิโต มุนิ ปุขโว กุมมา ลกัสสโปเถโรมหาสิ จติวาทะโกโสไมหังเทวนัง นิจันปฏิทิตานิคุณากโร ปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาติ นันทสาวลีเถราสปันอิเจจตา นราเตติระกามะมะ เสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินะ สาวกา เอเตสีสิมหาเถรา ทิตา วันโต ชิโนสลาชาลันตาตระเตชนา สักขมกุสังสักติตา ระตะนังปุริโตอสิ ทักขิเนเมตตะ สุตตะกัง จะตะคัง ปะโชโต อสิเมวาอะ คุลิมาคะลัง ขันธโมปะปะริตัญจะ อายานะกิยะ สุตตะกัง อากาเส ชะทะนังอาสิเสสาปะ กาลสันติตา นินา นานาละวติสุตา สัตตปกาละกาลตา วาปะ ปิตาทสาจตาภะหิรัต นัตถุปัทวา อาเสสาวินะยังยันตุ อานัตตชินะจตาสา วะสโตเมสกิจเจนะตถาสัมพุทธาปะ คะเลชินาปะชะเลมันทะมหิ วิหะรันตังมะยันตะเลสทา ปะเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุมัทธโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโยธัมมานุภาวะปะริโตจาริมิ ชินะปะริเลติ สิบสาม พาหุงมหากาล พาหุงสัทหะสะทิมีนิตสานุมาตังคีเรนตลังอุทิตโลรัตเสนมารังทานาทิทังนวิธินานุตวานุมินโทตันเตชะสารทวตุเตชะจะมังคลัง รามาติเลกะมะพิมุตตสะภาละติง โคโลปนามวะระมังคะมะทัสสะยังขันติสุทะจะวิธินานิตวานุเมนโท ตันเตชะสารภวันตุเตชยมังคลัง นาลาติลังคลิวะลังอริตมัตภูตัง หาวิคีจะคณะสะนิวะสุทาละตะนังเอตัมพุทเทกะวิธินานิตวานุเมนโทตันเตชะสารภวันตุเตชยมังคลัง ขิด อุขิตะขะมหติทะหะสุทานะตัง ธัมมาติโยชนะปฏิตังคุลิมาระลังตังอธิ ภิสังคตโม ชิตวานุเมนโท เอเตสขาภวันตุเตชยมังคลัง กัตตวานะกัตถมุตทะลัง อิวันคันทนิยา อิจายะ ทะวะจะนังนลากยามัตเถ ตันเตนะโสมะวิธินานิตวานุมินโทตันเตชะสารภวันตุเตชยมังคลัง อิจจะวิหายะ มติสัจจะวิกะเกตุง วาทะปิโลปะมะขะนังอาทิ อันทภูตังปัญญาปฏิทาปะจริโตชิตวานุมินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง นันโทปะนันทพุทธทังวิปุทังมหิทิง ปุตเตนะ เถระพะเทนะ ทะมาปะยันโตอิทูปเทสนาวิธินานิตวานุเวนโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง ทุกขาหะ ทิทุภุชะเคนะสุทังทะหะทะธัมมังสุพิธิชุติมิตาภาพินาทัง ญาณาคะเลเทนะวิธินาทิตวานุมินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง เอเตปิพุทธชายมัคคะลังหะทาหาถายัง วาจาโนทิยังทิเนสารเตมหันที อิตวานะเกวิธินา จุทธา ทวานิโมคลัง ทุกขังอธิคเนยะนะโม ตะปันโน มหาการุณิโกนาโถหิติยะสัพพะ นิพพานังปุเรตวามะระมีสัพพาปัตโต สัพโพธิมุตตะคมัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโหนติเตหะยังคะมังคลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสะยังทันทวันทะโน เอวังตะ โยทิโนโหนติชะยันตุยะ ยะ มังทะเลอปะเรชิตามาลังเกสิเสปฏิ วิโปคะเลอะ สิเสเกสัพเพพุทธานังอัปปะปักโตมัคโคทติ นักขัน สุนักขันตังสุมังคลังสุพังคตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโต จะสุยัตถะพัมมาจริยาสุ ปะทักขินังกายทากัมมังวาจากัมมังปะทักขินัง ปะทักขินังมโนกัมมังปะทิขิเต ปะทีขินาปะทาขินี กัตวานะละตันเตถะ ปะทิขิเนภวันตุสัพพามะคัง คลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพนุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติ ตุภวันตุเตภวันตุสัพพเทว มังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวสินี ทูเป คะเลโพธิคะเล ตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะ ภวันเต ปูชิตาโสถัง กะโรเตถะวิหะรันมัทะเลเถราจะ มัชฌิมา นะวะกาจะภิกขโว สารามิกาทานปติ อุปสาสกาคาเมจะเทสา นิคามาจะอิสลา สัปปานะภูตา สุขิตาภควันเต ชลาพุชฌาเยปิจะอันทสัพพวา เสสังชตาตาอัทโวปสาสติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจตะเตสัมเพปิทุกขะสะ กะโรตุสังขยัง ฐานตุจิรังสตังธัมโมธัมมะทลาจะปุคลาสังโฆโปตุ สัมมโควะ อัตถายะจะ หิตายะจะ อัมเหรักขันตุสัพพทาสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัพพาปุเนยะนะ ธัมเมปริยะปวิธิเตปสัญญาโหนติสัพพเพปิ ปนิโนพุทธาสาสเน สัมมาสาลังปาเว ชันโตกาเลเทโวปวิสสันตุ วุฒิภาวยะ สัตตานังสมิทัง เนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะอัจจะชังนิจจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะ นิทุกขาภยปัตตาจะ นิพพยาโลกัปปัตตาจะนิโสกาโหนติสัพเพปิปะนีโน เอวาตวาตาจะ อัมเหหิสัมปตัง ปุยะสัมปทังสัพเพเทวมนุทันตุสัพพะ ลัม ปัตตาติทยาทานัง ทหันตุสัพทายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวะพิระตาโหนติ ขันฉันตุเทวตาคลา สัพเพพุทธา พะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อารันหันตานัญจะ เตเชนะรักขัน พันธานิสัพพโส สิบหก สุมงคลคาถา โหนตุสัมพังสุภังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โหนทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัมพังสุภังคลังรักขันตุ สัพพเทวตา สัพพาธัมมานุภาเวนะโหนทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัมพังสุภังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพาสังฆานุภาเวนะโหนทิโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายมนต์บทสวด พระสูตร พระปริญญา และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สังสามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริญญาจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ